ในวันนี้เราจะมาใช้ฝ่ามือที่เราได้มากันนะคะทุกคน ไหนมาลองดูหน่อยดิ อยู่ไหนอะ นั่นไงทางด้านนั้น
ไอ้อย่ามายุ่งแถวนี้
ฉันบอกแล้วว่าที่นี่มันไม่เหมาะกับเธอ ทำไมอะ เดี๋ยวก่อน คือในแมปนี้นะทุกคน เราจะมีถุงมือประจำกายนะคะ แล้วก็เป็นถุงมือที่สามารถยืดได้หดได้แบบนี้ <laughs> แล้วเราก็สามารถไปจัดการกับเพื่อนที่เราไม่พอใจ
โอ้ยใครเพื่อนเธอ
แบบนี้ค่ะทุกคน โอ๊ย แล้วบางทีให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นก็ถึงตัว มาดูกันนะคะว่าในวันนี้พี่จะชนะหรือเปล่า
ไม่ แค่นี้มันต้องชำระ
โอ้โห จัดหนักเหมือนโกรธใครมา เอ้ยเธอทำอะไรของเธอ คือมันไม่มีอะไรเลยทุกคน เราจะต้องทำการ แบบนี้นะคะ จะใช้คำว่าตบได้ไหมนั่นแหละทุกคน เราจะต้องทำการจัดการกับเพื่อนของเรานะคะ แล้วเราก็จะได้ถุงมืออันใหม่มาครอบครองนั่นเอง
ซึ่งมันก็มีถุงมือน้ำแข็งถุงมือไฟลุกถุงมืออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดอ่ะ
นี่นาย พอดีว่าเรามีอะไรอยากจะถาม
อะไรเหรอ
คือว่าแมวเราไม่ได้อาบน้ำมา3 ปีแล้ว นายช่วยดมหน่อยดิว่ามันเหม็นไหม
ไอ้เหม็นเว้ย
เอาเฮ้ยมาโผล่ที่ไหนวะทุกคน เฮ้ยมีคนมาท้าทายแล้วค่ะ เธอทำให้เพื่อนฉันกินข้าวไม่ได้ไป3 วัน ฉันจะล้างแค้นให้กับเพื่อนฉัน และนี่ก็คือการประลอง เราสามารถท้าเพื่อนให้มาประลองตรงนี้ได้ โอ้ ถ้าเกิดว่าใครตกลงไปก่อน คนนั้นจะเป็นฝ่ายแพ้ และถ้าเกิดว่าเรานะคะโดนอุกกาบาตที่มันตกลงมาแล้วก็ เราก็อาจจะตั้งตัวไม่ได้อีกเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งสติค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราจัดการเพื่อนเราได้ในตอนนี้ พลังฝ่ามือของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อนเราคือเก่งมาก
ไล่เพื่อนเธอ
เดี๋ยวก่อน โอ้ my god พอเล่นไปเราก็ได้มือยาวๆมาทุกคน นี่แน่
อย่ามาเล่นที่เพื่อโอ้